Good Day Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน Good Day Station Podcast Special Episode with the Royal Park ราชพฤกษ์ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษสาระความรู้จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์ สวัสดีค่ะ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษกับสาระความรู้ความหลากหลายทางชีวภาพ ศิลปะวัฒนธรรม และสวนนานาชาติ ภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้มาพบกับ episode ที่ เก้าสิบ สำหรับซีรีส์นี้กันแล้วนะคะ กับตอนที่มีชื่อว่า กว่าจะบังกลาเทศ ดินแดนแห่งเอกราช กับดิฉัน นางสาวธนพรอิ่มแก้ว ไกด์มือใหม่ ที่จะพาทุกท่านไปย้อนประวัติศาสตร์สมัยนู้นกันค่ะ แต่ว่าสมัยนู้นนี่จะเป็นสมัยไหน จะย้อนไปนานไหม ย้อนไปไกลหรือเปล่า ต้องรอติดตามนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ได้รู้จักกับบังกลาเทศในด้านของภูมิศาสตร์ สำหรับใครที่ยังเอ๊ะ ยังงง ขอชวนไปฟัง episode ก่อนหน้านี้เพื่อเพิ่มอรรถรสกันค่ะ เอาละค่ะ เปิดเรื่องมาใหญ่โตขนาดนี้แล้วนะคะ ถึงขั้นกับดึงประวัติศาสตร์เข้ามาเอี่ยวด้วยแล้วเนี่ย วันนี้ Good Day Station ขอนำเสนอ สปอตสุดว้าว ที่ใครมาแล้วก็ต้องแวะ อย่างสวนนานาชาติ ที่เราจะรวบรวมเอาบรรยากาศของสวนประเทศนั้น มารวบรวมไว้ให้เราได้ไปเที่ยวทิปแบบไม่ต้องใช้วีซ่ากันเลยค่ะ เมื่อพูดถึงสวนนานาชาติก็ต้องรวบรวมเอาของดีของเด็ดของประเทศนั้นมาอยู่แล้วนะคะสำหรับสวนบังกลาเทศที่วันนี้เราภูมิใจนำเสนอ เราก็ได้หยิบเอาอนุสรณ์สถานที่โด่งดังมาให้ทุกคนได้ว้าวไปพร้อมๆกันค่ะ จุด checkpoint ของเรานะคะ จะมีความเกี่ยวข้องกับความกล้าหาญแล้วก็ความเสียสละของเหล่าผู้กล้าในเหตุการณ์สงครามเพื่อปลดปล่อยบังกลาเทศ The Climactic Event of Liberation War ทำให้ประเทศบังกลาเทศเนี่ยได้รับอิสระแล้วก็แยกตัวออกมาจากประเทศปากีสถานได้สำเร็จ โดยเหตุนี้จึงมีการก่อตั้งอนุสาวรีย์ผู้เสียสละแห่งชาติขึ้นมา และปัจจุบันอนุสาวรีย์แห่งนี้ก็ได้ตั้งอยู่ในเมืองซาวาใกล้กับเมืองหลวงของประเทศ และสิ่งที่ทำให้อนุสาวรีย์นี้มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมานะคะ ก็คือเรื่องของความสูงค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าอนุสาวรีย์ไหนที่สูงๆแล้วก็จะมีชื่อเสียงขึ้นมาได้นะคะ อนุสาวรีย์นี้เขาประกอบไปด้วยสามเหลี่ยมหน้าจั่วทรงพีระมิดที่ประกอบเข้าด้วยกันมากถึงเจ็ดคู่ ทำให้อนุสาวรีย์แห่งนี้มีความสูงโดยรวมถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุต หรือประมาณ สี่สิบห้า เมตรนั่นเองค่ะ โดยแต่ละคู่ของรูปสามเหลี่ยมก็จะสะท้อนเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ทั้งเจ็ดก่อนจะมาเป็นบังกลาเทศในปัจจุบัน ซึ่งภายหลังการประกาศตัวเป็นเอกราชเนี่ย ประเทศบังกลาเทศก็ได้มีการกำหนดสัญลักษณ์ประจำชาติขึ้นมา ลองเดากันนะคะ ว่าสัญลักษณ์ประจำชาติของประเทศบังกลาเทศคืออะไร คำใบ้ก็คือไปดูภาพกราฟิกของ อี พี นี้กันค่ะ เฉลยกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นดอกบัวสีขาวนั่นเองค่ะ นอกจากจะสวยงามจนได้รับฉายาว่าเป็นควีนราชินีแห่งไม้น้ำแล้วเนี่ย เขาก็สามารถเจริญเติบโตในน้ำที่มีความลึกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรได้ สื่อความหมายถึงรากเหง้าทางวัฒนธรรม แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะกับจุด checkpoint ที่เราคัดมาแล้วว่าทั้งสวยและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และลึกซึ้ง เอ๊ะ หรือเปล่า หากใครสนใจสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของอุทยานหลวงราชพฤกษ์ได้เลยนะคะ การันตีความแน่นของข้อมูล แล้วก็สาระแบบตุ้มจัดเต็ม แต่สำหรับใครที่ไม่ใช่สายอ่าน หรืออยากได้สาระพร้อมกับความบันเทิงด้วยเนี่ย สามารถเข้าไปรับฟังพอดแคสต์ของ GoodDay Station ได้ทั้งทาง YouTube Channel แอป Spotify และ TikTok ด้วยชื่อ GoodDay Station กันได้นะคะ นอกจากจะมีคอนเทนต์พิเศษเกี่ยวกับอุทยานหลวงราชพฤกษ์แบบเต็มอิ่มจุใจ แล้วเราก็ยังมีอีกหลายความสนุกที่ไม่อยากให้คุณได้พลาด สำหรับวันนี้ episode ที่ เก้าสิบ กว่าจะบังกลาเทศ ดินแดนแห่งเอกราช กับดิฉัน นางสาวธนพรอิ่นแก้ว ไกด์จำเป็น เอ๊ะ หรืออาจจะไม่จำเป็น ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ GoodDay Station Podcast Special Episode with the Royal Park ราชพฤกษ์ GoodDay Station Podcast ตอนพิเศษ สาระความรู้จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์